ก็มีวิธีการสองอย่างคือหนึ่งอยู่กับเขาให้ได้ วิธีอยู่กับเขาคือหนึ่งอย่าไปรบกวนเขา ตัวเราอย่าไปรบกวนอย่าให้เด็กไปรบกวนเราก็อย่าปล่อยเด็กอยู่ตามลำพัง เราอยู่กับเด็กดูแลเด็กปกติผึ้งจะไม่รบกวนใครเลยจะไม่ทำร้ายใครเลยถ้าไม่ไปทำร้ายแล้วเขาตกใจเพราะว่าผึ้งนั้นมีผึ้งงานมีผึ้งทหารนะผึ้งงานกับผึ้งทหารนี่แหละเมื่อมีใครไปรบกวนเขาก็จะออกมาปกป้องรังปกป้องลูกของเขาที่อยู่ในรังของเขาฉะนั้นอย่าไปรบกวนเขาก็จะไม่มีอันตรายอะไรนี่คือทางเลือกที่หนึ่งซึ่ง ก็แนะนำให้เลือกทางเลือกที่หนึ่งส่วนทางเลือกที่สองถ้ากลัวจริงๆหรือมันเป็นเส้นทางที่เราต้องเดินผ่านกันแล้วไปกระทบเขาทุกครั้งที่เดินเข้าเดินออกต้องกระทบกระทั่งกันเนี่ย ก็มีอีกสองทางเลือกก็คือหนึ่งย้ายเขาออกไปซะ นะหรือสองเราย้ายหนีเขาออกไปซะ จนเขาจะย้ายรังไปนะก็แนะนำว่าให้เลือกทางที่อยู่ร่วมกันดีกว่า แต่ก็ต้องระมัดระวังถ้ามีเด็กอ่อนจริงๆก็ต้องระวังนะครับ ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆก็ย้ายเขาออกไปนั่นแหละ แล้วบางคนก็เอาไปกินซะเรียบร้อยเลยนะครับ กลายเป็นน้ำผึ้งไป